ไปเล่นรองเท้าบ้างฮะเล่นรองเท้าบ้าง
เล่นรองเท้า
นั่นแหละครับดีครับ
present รองเท้าหน่อยฮะ
ไปแล้วนะครับไป
กองเชียร์ชอบไหมฮะกองเชียร์ชอบขอเสียงหน่อยฮะ
เย้
ประมาณนี้นะฮะออโต้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ออโต้มาตรงนี้นะฮะก่อนที่กระดูกจะพรุนไปหมดนะฮะ บิดซะโอ้โหมาครับเราชื่ออะไรครับกิจกรรมเข้าจังหวะฮะ เป็นไงบ้างฮะน้องต่อฮะ
ดีครับเป็นคนละแนวจริงๆแล้ว
เอาเป็นคนละแนวนะฮะสไตล์
ทุกคนของเรา self ได้หมดครับผม
โพสต่อฮะ step on step หน้า โอเคครับผมน้องมินขอบคุณนะครับ
แดีครับ
และ
เอาหนึ่งสองสามเปรียง
โอ้ย
อีกท่าอีกท่าหนึ่งสองสาม
ขอ self สุดๆทำอะไรฮะทำอะไรฮะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อช่วยกันโพสคู่
ครับ
อ๋อมีโพสคู่นะฮะ
ไม่ต้องเขินไงก็โดนล้อไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน ไปเลยหนึ่งสองสามชิง
ขอบคุณน้องกวางนะครับ
เย้
ขอผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลางนั่นแหละฮะเราอยู่ตรงกลางนั่นแหละฮะ